สวัสดีครับ มาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเรานะครับจะมาเล่น map หาปุ่มสิบด่านนะครับ ซึ่งด่านที่สิบไม่มีนะครับ ด่านที่สิบ ด่านที่สิบก็น่าจะเป็นด่านที่จบแล้วนะครับ น่าจะเป็นด่านจบ น่าจะไม่มีด่านสิบนะครับไปไปดูกันเลย วันนี้นะครับก็ขอให้ติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งก่อนนะครับ ที่จะไปดูคลิปนี้ วันนี้เราจะมาหาปุ่มในแมปนี้กันเลยนะครับ ไปเริ่มกันเลย โอเคนะครับ จุดเกิดแล้วของเรานะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเรานะครับ ต้องไปหาสวิตช์เพื่อมาเปิดประตูตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งสวิตช์นะครับน่าจะอยู่เนียนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เราต้องมาลองดู เรากระโดด double jump ก็ได้นะครับเนี่ย ตรงนี้อาจจะโกงได้นะ โกงไม่ได้ครับ เขาปิดบล็อกล่องหนไว้ตรงนี้เราโกงไม่ได้ แล้วก็ต้องไปหาที่อื่นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเราลองมาดูทางนี้บ้างสิจะโกงได้ไหม ทางทางนี้ก็ เออ ก็โกงไม่ได้เหมือนกัน เออไม่ยังไม่ไม่โกงหรอก เราต้องหาสวิตช์มามาเรามาหาสวิตช์กัน ซึ่งสวิตช์น่าจะอยู่ในบ้านนะ ปึ๊บไม่มี ตรงนี้สวิตช์ไม่มี ให้อาหารเต็มเลยทุกคนดูดิ ในไหนก็มีนะในไหนมีไม่มีเลยเหรอ ไอ้นี่ก็ไม่มี เราต้องหาอะไรสักอย่าง หาอะไรสักอย่างอีกกล่องนึงแล้วก็ในกล่องนึงแล้วมันก็จะมีเอ๊ะ ไม่มี มันไม่มีแล้วมันก็จะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เดี๋ยวก็ ลองปรับเป็นเป็นโหมดไอ้นี่น้ำดีกว่า ไม่มีน้ำ โอ้ยอืมน้ำพิมพ์น้ำน้ำคานะอะ อ้าวสองหนึ่งศูนย์ป้าย งดเงาผิวน้ำตรงนี้ เออแล้วว่าเราปรับเหมือนเดิมดีกว่านะ เออปึ๊บโอเคเราปรับเหมือนเดิมดีกว่านะโอเคเราเริ่มเกมกันเลย แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดทุกวันเลย โอเค ในนั้นเราดูแล้วมันไม่มีน่าจะอยู่บนผาหรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าก็ไม่มี เราอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ไม่ไหมไม่มี เราว่าน่าจะอยู่ไม่มีสวิตช์แล้วอ่ะน่าจะอยู่ในน้ำนะที่เราไม่ได้ดูน่าจะอยู่ในน้ำแน่เลย นี่ครับเจอสวิตช์แล้วเย่กว่าจะเจอหานานมาก โอเคนะครับแล้วก็อับสวิตช์ไปแปะตรงนี้ ไปด่านที่สองเลย ด่านมีแพนด้านะครับ อ้าอ้าว เราว่าเราเรากระโดดขึ้นไปได้นะ นี่ไงมันมีให้ที่ใกล้กระโดดเออ กระโดดก็ไม่เป็นคันแหละ มันให้ double jump มา แล้วก็กระโดดไม่ได้ เออเนี่ยมันให้กระโดด double jump ปึ๊บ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 เห็นไหม นี่ปึ๊บปึ๊บโอเคเออเออโอเคเจอแล้วไม่มี ทางนู้นแน่เลยไม่ไม่ ไม่ใช่ มันน่าจะอยู่ตรงนี้แน่เลยเพราะว่ามันมีไม้ไผ่กั้นเยอะแล้วก็มี ที่ให้กระโดดด้วยแต่ตรงนี้มันกระโดดสองชั้นนะกระโดดนี่ไง นี่ไงแล้วก็กระโดดได้เพราะมันให้ double jump มา แล้วก็กระโดดไปตรงนี้กระโดดตรงนี้กระโดดตรงนี้จากนั้นก็ไปไม่ ไม่มีอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะ อยู่นี่แน่เลย มันอยู่ในนี้เห็นไหมแบบว่ามันมีกล่องซ้อนในกล่องนี้ไม่มีงั้นเราก็กินอันที่บอกว่าขนมเข่งเทศกาลตรุษจีนและโตไวๆแล้วเราก็จะเข้าไปในรูนั้นได้ลองดู อ่ะเห็นป่ะเราก็จะเล็กแล้วก็จะผ่านรูได้ โอ้ ดีมาก โอเค เราได้สวิตช์มาแล้ว เราว่านะเราน่าจะ ดีมากเลยแหละถ้าถ้าเล่นในแบบนี้โห โกงได้ก็โกงดี เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทำก่อนนะครับอันนี้ด่านที่สามแล้วเย้ด่านที่สามแล้วดีใจจังเลย โอเค